ที่พระองค์ท่าน ได้บริจาครถนะครับนิรภัยชีวภาพ นิรภัยแล้วก็สารสนเทศจำนวน16คัน ถ้าหากจะไม่ผิดก็22คันนะครับในการที่บริจาคให้กับทางราชการ ในการเก็บเชื้อตัวอย่าง ชีวภาพของโรคร้ายโควิด -19 และโรคร้ายอื่นๆ ครับสวัสดีครับผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคม ในกรณีที่ประเทศไทยเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นที่ปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนชัดแจ้งครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พร้อมพระราชินีนะครับได้เสด็จออก มาที่นั่งนะครับเพื่อให้คณะบุคคลเข้าเฝ้า ในกรณีที่พระองค์ท่าน ได้บริจาครถนะครับนิรภัยชีวภาพ นิรภัยแล้วก็สารสนเทศจำนวน16คัน ถ้าหากจะไม่ผิดก็22คันนะครับในการที่บริจาคให้กับทางราชการ ในการเก็บเชื้อตัวอย่าง ชีวภาพของโรคร้ายโควิด -19 และโรคร้ายอื่นๆนี่คือสิ่งที่คนไทยเห็นเป็นประจักษ์มาอันยาวนาน ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านก็ทำงานนะฮะเหน็ดเหนื่อยเพื่อพี่น้องพระสงฆ์นิกรชาวไทย พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ปรากฏจริงเห็นจริง ไอ้คนที่ออกมาจาบจ้วงไอ้คนที่ออกมาต่อว่านะฮะให้ร้ายสถาบัน คือพวกนี้คือหมาเห่าหอนนะฮะ ไอ้เจียมศักดิ์นะฮะไอ้สมศักดิ์เจียมเนี่ยไอ้หัวงอกเห็นไหมฮะมันบอกในหลวงประชวรอย่างงุ้นอย่างนี้ คือสิ่งที่มันพูดเนี่ยยิ่งพูดมันยิ่งปรากฏชัด นะพระองค์ท่านไม่ได้ทรงป่วยนะภาษาบ้านเราไม่ได้เจ็บไม่ได้ไข้ มีพระมัยสมบูรณ์พระองค์ท่านเป็นทหารนะครับเป็นชาติชายทหาร และพระราชินีพระองค์ท่านก็เป็นทหารเช่นเดียวกัน ซึ่งพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะครับก็ ทำงานทุกอย่าง และห่วงใยพี่น้องประชาชน นะคือหลายคนก็ออกมาพูดมากมายก่ายกองสร้างความแตกตื่นนะฮะตื่น ตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด เชื่อไหมครับ ไอ้พวก เนรคุณแผ่นดินเนี่ย สายป่านมันยาวนะฮะ มันก็ไปลงใน YouTube ว่าพระองค์ท่านป่วยอย่างง้นอย่างนี้บางคนก็กล่าวหาพระองค์ท่านเนี่ยสวรรคตแล้ว ภาษาบ้านเราว่าพระเจ้าอยู่หัวตายแล้ว ดูสิมันเหี้ยมันชั่วหาดไหน นะครับ ผมอยู่ที่บ้านนะฮะอยู่ที่ศรีสะเกษคุณแม่ผมอยู่บึงกาฬ ยังโทรศัพท์มาถามมาร้องไห้เลยว่าเนี่ยชาวบ้านเขาพูดกันว่าในหลวงตายแล้วอ้าวแม่พูดได้ยังไง เขาลือมาแกว่าแกสงสารพระเจ้าอยู่หัว นะครับท่านก็ไปสวดมนต์แม่ก็ไปทำบุญสวดมนต์ว่าให้พระเจ้าอยู่หัวนะร่างกายแข็งแรงสบายดีแม่พระองค์ท่านไม่ได้เป็นอะไรอย่าไปเชื่อพวกนะไอ้ข่าวปลอมข่าวเท็จไอ้พวกนั้นมันต้องการที่จะสร้างความแตกแยกในสังคม บอกคุณแม่นะครับคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยไม่รู้แหละเขาพูดเราก็สงสารพระเจ้าอยู่หัวสงสารพระราชินี ก็เอารูปพระราชินีที่เทศบาลแจกมากราบว่าให้พ่อสวดมนต์ให้ในหลวงสบายดีบอกท่านสบายดี แต่คนที่ไม่สบายก็คือคนที่ป่วยทางจิตก็คือพวกที่พูด พี่น้องครับเมื่อวานนี้ชัดเจนชัดแจ้งครับในวโรกาส นะฮะ เฉลิมพระชนมายุของราชินีนะครับ3 มิถุนายน 2564 ในปีนี้ สถาบันนะฮะก็ บริจาครถนะครับ ตรวจจับเชื้อนะฮะรถสารสนเทศก็คงทันสมัยนะครับนะฮะคันหนึ่งให้กับทางราชการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็นายแพทย์ปลัดกระทรวงนะครับก็ไปรับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับพี่น้องประชาชนครับเรามีสถาบัน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย ในการที่พระองค์ท่านเล็งเห็นว่าสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนพระองค์ท่านก็ดำเนินการ พระองค์ท่านไม่ต้องการตีข่าวเผยข่าวแพร่ข่าวดังนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนนะครับจะจงรักภักดีพระองค์ท่านได้ ดังนั้นเราเห็นข่าวสถาบันหรือข่าวที่เป็น เรื่องที่ดีและเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนช่วยกันนะครับแชร์ครับ เราอย่าไปสนใจครับ อย่าไปสนใจไอ้พวกที่คิดลบ นะคิดไม่ดีต่อสถาบัน เราไม่ต้องไปต่อต้านมัน ไม่ต้องพูดถึงมันไม่ต้องไปพูดถึงไม่ให้เกียรติคือผมเนี่ยวันนี้ผมจะเลิก พูดถึงไอ้สมศักดิ์เจียมและทุกคนที่ออกมาจากช่วงสถาบัน ยิ่งเราพูดถึงมันเนี่ยมันยิ่งเป็นข่าว นะฮะเราจะพูดถึงวันนี้เรามาแชร์ครับสิ่งดีๆโครงการดีๆวันนี้ผมก็อยากให้คนไทยนะครับ67 ล้านคนไปดูโครงการพระราชดำริ 5,000 กว่าโครงการเนี่ยมันไม่ใช่น้อยนะครับ นับ1 ถึง 5,000 เนี่ย นะใช้เวลานานดูสิครับโครงการต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนดังนั้นโครงการต่างๆพวกนี้เราช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกอยู่สกลนครก็มีหนองคายก็มีคือคิดดูครับ77 จังหวัด นะฮะมีทุกที่ทุกแห่งแห่งหนโครงการโน้นโครงการนี้มันเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเรามาแชร์ครับ ต่อไปนี้เราจะไม่พูดถึง นะไอ้พวกสามกีบไอ้พวกที่ออกมาคิดลบต่อสถาบันยิ่งเราพูดถึงมันแล้วมันเป็นข่าวนะเราไม่ต้องไปตีข่าวให้มัน มันจะพูดก็คืออยู่ วงการเล็กๆกลุ่มเล็กๆของพวกมัน แต่เรามาพูดในสิ่งดีๆที่พระเจ้าอยู่หัวทำอย่างเนี้ยเมื่อวานเนี่ย พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ทรงเสด็จออกนะฮะพระที่นั่ง และก็ อนุญาตให้นะฮะคณะบุคคลเนี่ยเข้าเฝ้าฝ่าพระบาท นะครับนี่คือเรื่องที่ดี นะครับและเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเราแชร์กันออกไป และก็บอกว่าพระองค์ท่านสบายดีเห็นไหมครับทำไมพระองค์ท่านสมบูรณ์แข็งแรง มีพระเถระผู้ใหญ่ออกมาพูด ไอ้พวกนี้ก็บอกว่าเป็นนั่งทางจิตนะถึงบอกว่าเราจะไม่พูดสิ่งที่ไอ้พวกคิดลบต่อสถาบันพวกคิดล้มล้างสถาบันพูด ถ้าเราไปพูด ได้ใจมันไงครับเป็นข่าวมันดีใจตบมือ นั้นเราไม่คุยแล้ว วันนี้เราออกมาคุยเฉพาะเรื่องที่ดีโครงการที่ทำแก้ปัญหาแก้มลิงแก้ปัญหา ตลิ่งพังนะน้ำเค็มดินเค็ม นะมันเป็นโครงการที่พระเจ้าอยู่หัวสถาบันทำทั้งนั้น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระองค์ท่านก็ติดตามเสด็จพ่อพระองค์ท่าน ไปทุกแห่งหน นะครับพระองค์ท่านก็ซึมซับ คิดดูครับนั่นคือหลัก ผมเชื่อเหลือเกินว่าคำทำนายจะเป็นจริงว่าศาสนาจะรุ่งเรืองนะครับพระองค์ท่านก็มาสอน ผมนี่เอาหลักคำสอนเห็นพระองค์ท่านนะ สนทนากับพระเถระ นะพระองค์ท่านนะครับทุกวันเนี่ยสวดมนต์เสร็จแล้วก็มานั่งสมาธิ ผมก็ถึงมันนั่งได้เท่าพระองค์ท่านเลยพระองค์ท่านนั่งในวันหนึ่งนะครับ 3-4 ชั่วโมง เราอาจจะนั่งแค่15 นาที20 นาทีดีครึ่งชั่วโมงนี้ก็สุดยอดเลยครับจิตเรานิ่ง เราก็เกิดปัญญาประเทืองปัญญาภายในจิตใจของเราศึกษาตัวตนเราโลกมันกว้างใหญ่เหลือเกินมันกว้างแค่อยู่ในร่างกายของเราโอ้เราไปนั่งฟังแล้วนะพระองค์ท่าน นะครับศึกษาใครจะว่าอะไรมันเรื่องของเขาพระองค์ท่านก็ไม่ได้สนใจนั่นคือหลักคิด แนวความคิดที่ผมได้จากองค์ท่าน จากการสนทนา ท่านเรียกพระเถระพระอาจารย์ นะครับ กับผมเนี่ย ไม่สนใจหรอกครับผมก็จะทำของผมผมทำปิดทองหลังพระไม่อยากโฆษณา เห็นไหมพระองค์ท่านไม่ได้คิด ทำเอาดีแล้วให้ประชาชนรู้ ไม่จำเป็นฮะ นี่คือสิ่งที่เรามองเห็นว่าโอ้คนมันจริงคนมันดีต้องเป็นอย่างนี้ เราไม่ต้องมาเสนอหน้านะฮะ ก็สิ่งหนึ่งคือเราไปห้ามความคิดเขาไม่ได้พระองค์ท่านได้พูดกับเยาวชน เขาคิดยังไง ความจริงความเท็จ พระองค์ท่านก็สอนเยาวชนหลักคิดพระองค์ท่านพูดไม่มากแต่พูดสั้นๆแต่ได้เนื้อหาและหลักคิดในการที่จะเอามาใช้ในชีวิตนี่สิครับ นะฮะ นี่คือสมมติเทพนี่คือบุคคลที่เราต้องเคารพสักการะเทิดทูน วันนี้ผมเทิดทูนสถาบันครับ นะไปไหนคือถามว่าไม่มีเงินผมก็กราบ ใครกราบพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะระลึกถึงตลอดเวลาว่ารัชกาลที่9พระองค์ท่านอยู่กับเราตลอด นะผืนแผ่นดินประเทศไทยพระองค์ท่านอยู่ทุกแห่งหนตำบล เดินทางคนเดียวนะครับผมบอกพระองค์ท่านครับวันนี้เสด็จลูกเนี่ยจะไปทำงานตรงนั้นตรงนี้ขอบารมีพระองค์ท่านช่วยปกปักรักษา ลูกด้วยเราพูดภาษาง่ายๆ นะฮะเราระลึกถึงว่าโอ้วันนี้เราไปเรามีพระเจ้าอยู่หัว มีเทวดา เป็นโพธิสัตว์คุ้มครองเรา ขอเราคิดดีพูดดีเนี่ยมันดีหมดนะฮะนั่นคือเราคิดแค่นี้ พี่น้องลองเอาไปคิดนั่นหลักคิดผมคิดว่าผืนแผ่นดินเนี่ยที่ผมมีอยู่มีกินเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าอยู่หัว ผมคิดไปย้อนดูว่าทำให้เรานี่อยากอ่านประวัติศาสตร์ ในการต่อสู้เรียกร้องในการปกป้องประเทศไทย เราก็ศึกษาโอ้ดีๆจริงเลย และ พระเถระที่ออกมาพูด ที่พระองค์ท่านไปสนทนาธรรมกับพระเจ้าอยู่หัวผมก็ได้หลักคิด เราจะทุกข์อะไรนักหนาล่ะ จริงๆแล้วเรามานั่งดูจิตตัวเองพระองค์ท่านก็ให้นะ ข้าบริหาร ในวังมานั่งสมาธิมาสวดมนต์เพื่ออะไรครับเพื่อให้ภัยพิบัติเนี่ยของประเทศไทยพ้นไป มันก็เป็นหลักคิดที่เราเอามาคิด เราแค่ไม่ต้องว่าหนึ่งเราคิดว่าให้เราเนี่ยเอาตัวเรารอด นะรอดเลยคือเราไม่ต้อง มาป่วยจิตมาพะวงอะไรกลับมาเราก็มีความสุขตื่นเช้าขึ้นมานะเราก็นั่งสมาธิ นะเย็นมาก็นั่งสมาธิมันนั่งดูตัวเองนะฮะวันนี้จะไปไหนยังไงวันนี้ผมจะไป นะเมื่อคืนนี้ก็นอนดึก <laughs> ก็พักพวกทีมงานมาจอดรถรอหน้าบ้าน2 ชั่วโมง ชั่วโมงเศษโทรศัพท์มา15 สายไม่รับสายเพราะเราก็ นอนหลับแต่เพลินนะก็ไม่เป็นไรครับแต่เราก็โอเคไม่เดือดร้อนตื่นเช้าขึ้นมาแล้วว่าโอเคก็แก้ปัญหาทีมงานล่วงหน้าไป เป็นคดีความนะครับเราก็โอเคเราจะแวะไปบ้านกกอกเราก็จะแวะจะเจอหรือไม่เจอเราผมไม่ได้วอรี่เพราะว่าหนึ่งเราทำดีอย่าไปบอกอะไรมากมายวันนี้ขอให้เรามีจิตใจที่แจ่มใส นะฮะและเราสำนึกในมหากรุณาธิคุณ วันนี้ผมบอกว่าสิ่งดีๆที่พระเจ้าอยู่หัวทำเนี่ยเราช่วยกันแชร์ออกไป และก็ช่วยกันตีข่าวออกไปเพื่ออะไรครับนั่นคือการเทิดทูน ว่าสิ่งที่สถาบันทำให้กับคนไทยมันก็เป็นเรื่องที่จะดีกับสถาบัน สิ่งไม่ดีนะไอ้คนที่คิดลบ ด่าสถาบันเราไม่คุยไม่แชร์นะครับและเราก็ไม่ไปโต้เถียงไม่ไปต่อว่า ให้เขาคิดเองครับ ถ้าวันนี้เขายังคิดไม่ได้ มันก็เป็นกรรมของเขา นะฮะ คือเราไม่ต้องไปแกล้งจับมันหรอกมันจะพูดอะไรปล่อยมันพูดไป สุดท้ายมันพูดจนที่มีใครฟังมัน ดังนั้นเราก็มีอะไรครับถ้าหากเทิดทูนสถาบันณเวลานี้สิ่งไหนที่สถาบันที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชินีเนี่ยและก็พระบรมสานุวงศ์นะครับ ทำเพื่อคนไทยเราก็แชร์ข่าวออกไปให้คนไทยรู้เห็น นะสิ่งที่ผมได้หลักคิดว่าการทำความดีเนี่ยเราไม่ต้องไปโฆษณา นะใครจะว่าเราดีไม่ดีเนี่ยเราไปแก้ตัวไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่สามารถบังคับความคิดเขา นี่คือนะครับพระดำรัสของพระองค์ท่าน พูดสั้นๆได้เข้าใจง่ายผมก็เอามาคิด และเอามาใช้กับตัวเองว่าเราไม่ต้องสนใจว่าเขาจะพูดอะไรกับเรายังไงแต่ขอให้เราคิดดี พูดดีทำดีก็ถือว่าเราเนี่ยเป็นคนดี นะขอให้เราบอกจิตภายในเราว่าในการกระทำของเราเนี่ย 100% เนี่ยเราดีขนาดไหน เห็นไหมฮะพระองค์ท่านปิดทองหลังพระหลักคิดต่อมาการทำความดีเราไม่ต้องไปเป่าประกาศโฆษณาหรอกปิดทองหลังพระพระองค์ท่านบอกว่า พระองค์ท่านตรัสกับ สนทนากับพระเถระกับผมทำดีเนี่ยผมไม่ได้บอกใครหรอกนะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมออกมาพูดพี่น้องประชาชนว่าสถาบันนั้นอยู่คู่คนไทยมายาวนาน และสถาบันนั้นเป็นที่พึ่งของคนไทยช่วยเหลือคนไทยมาโดยตลอด ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ที่ผมมาพูดเนื่องจากเมื่อวานนี้พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะครับพระเจ้าอยู่หัวและก็พระราชินีเนี่ยเสด็จออกพระที่นั่งนะให้คณะบุคคลได้เข้าเฝ้า พระองค์ท่านได้ถวายรถนะฮะ คือบริจาครถนะว่าภาษาบ้านเรานะครับบริจาครถให้กับทางราชการนะครับ จำนวน16คันกับ6คันในก็รถที่ไปตรวจนะ เชื้อ ชีวภาพนะฮะแล้วก็สารสนเทศในการประสานงานทางเทคโนโลยีนะครับเป็นเรื่องดีมากดังนั้นเราก็ต้องแชร์ออกไปสำหรับข่าวที่ไม่ดีข่าวปลอมพี่น้องก็อย่าไปตามนะฮะพระองค์ท่านก็ไม่อยากให้ ใครมาถกเถียงกัน คนดีไม่ดีหรือคิดลบหรือไม่ลบกับพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็ไม่เคยโกรธเกลียดเพราะทุกคนท่านคิดว่าประชาชนคนไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเป็นพลเมืองไทยคือประชาชนของพระองค์ท่านพระองค์ท่านมีหน้าที่ทำหน้าที่ของพระองค์ในฐานะพระราชาแต่กษัตริย์ มิได้อยู่อย่างราชาแต่มาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนดูแลพี่น้องประชาชนนั่นคือสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทย ผมเกิดในรัชกาลที่9นะเติบโตในรัชกาลที่9ใช้ชีวิตในรัชกาลที่9และวันนี้ผมอยู่ในรัชกาลที่10และผมภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลกเป็นที่ยอมรับของโลกนะฮะวันนี้เราก็ออกมาพูดเรื่องของเมื่อวานนี้7 มิถุนายน คือวันที่3นะครับผู้ภาษาบ้านเราก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะพระราชินี นะพระองค์ท่านก็นะ บริจาครถให้กับส่วนราชการไปก็เป็นเรื่องดีพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องจดจำในการทำความดีของพระองค์ท่านเราต้องแชร์ออกไป สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์เราก็แชร์หลักคำสอนพระราชดำรัสพระองค์ท่านท่านพูดสั้นๆแต่ถ้าหากฟังแล้วเอาไปคิดไปเก็บแยกแยะมันจะเป็นหลักคิดในการดำเนินชีวิตเลย นี่ผมได้จากพระองค์ท่านมากมายหลายอย่างน้ำตาผมสดใส นะตื่นเช้าขึ้นมามีรอยยิ้มนะเพราะอะไรครับเราเอาหลักคิดต่างๆที่พระราชดำรัสพระองค์ท่านพูดมานั่งคิดอ๋อพระองค์พูดสั้นๆแต่มันเป็นหลักคิด ที่เราสามารถมาใช้กับตัวเองได้พี่น้องครับขอให้เรามีสติทุกขณะจิต เรามีสมาธิมีสติปัญญามันก็จะเกิด เรานั่งสมาธิสมาธิทำได้ทุกขณะจิตเราไม่ต้องไปทำอยู่ในป่าอยู่ในเขาขับรถไปขอให้มีสมาธิมันก็ขับรถได้ผมขับรถด้วยไลฟ์สดได้ผมมีสมาธิสติสัมปชัญญะผมเต็มร้อยนะฮะเห็นไหมฮะเราก็ได้หลักคิด พี่น้องครับนั่นคือเรื่องจริงของสถาบันที่ทำเพื่อคนไทยมายาวนานและเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนชัดแจ้งที่พระองค์ท่านได้บริจาครถให้กับทางราชการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขปลัดกระทรวงคุณหมอและข้าบริหารก็รู้เป็นที่ประจักษ์ มันก็จะเป็นประโยชน์กับคนไทยอย่างยิ่งถ้าพี่น้องเห็นว่าการกระทำหรือการออกงานอะไรของพระองค์ท่านเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนก็ช่วยแชร์ออกไปเราเคารพสักการะเทิดทูนสถาบันเราไม่มีวันจนครับหนึ่งเราไม่จนความคิดสองเราเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีผมเชื่อได้เกินว่าอานิสงส์ของบุญเทวดานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ของประเทศไทยจะคุ้มครองเรา วันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยก็นะฮะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่และยังมีโรคร้ายโควิดเข้ามาอีกเราก็ให้มีสติในการดำเนินชีวิตอย่าไปหมกมุ่นอยู่กับสื่อที่ไม่เป็นประโยชน์ดังนั้นสิ่งที่น้องทำได้วันนี้ก็คือเรา ดูว่าทำวันนี้ทำให้ดีที่สุดอย่าไป นะครับยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาและก็อย่าพะวงอนาคตที่ไม่เกิดขึ้นจนเกินไปเราก็จะมีความสุขแล้ว นะครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหาคิดทำดีวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมืองซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล